สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อย่างที่รู้กันว่าผมเองก็เป็นหนึ่งใน Nintendo Switch Player เหมือนกันนะครับ เล่นทั้ง pokemon หรือว่าจะเป็น Zelda หรือว่าอะไรเงี้ยเกมดังๆของ Switch ผมก็จะตามเล่นหมดนะครับ ทีนี้นะฮะ พอ Switch ออก2ออกมาเนี่ย ผมก็ไปตามหาสิ่งหนึ่งนะครับ มันคือจอย controller ตอนแรกจะซื้อจอย Pro นั่นแหละ แต่ว่าด้วยความรู้สึก ด้วยความที่ว่าผมมี Joy-Con 1 อยู่แล้วนะครับ มันก็ใช้กับตัว Switch 2 ได้เนาะทีนี้แต่ว่าผมอ่ะอยากเป็นคนที่อยากใช้จอยแค่อันเดียวนะครับ แล้วก็ต่อได้ทุก device นะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่ไม่กี่แบรนด์นะที่ทำออกมาแล้วทำได้ดีนะครับ ปรากฏนะครับผมไปเห็นรีวิวหนึ่งในกลุ่มของ Nintendo Switch นะครับเขาพูดถึงจอยตัวนี้กันนะครับ มันคือเจ้านี่นะครับ นี่ฮะ Gamepad ตัว NS Gamepad ของค่ายอะไรเนี่ย E เนี่ย ECHTPOWER เนี่ยนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นแบรนด์ Third Party จากอะไรนะครับเนี่ย ของในกล่องที่ให้มาก็จะมีตัวจอยแล้วก็ตัวสายเลยครับ คือจอยตัวนี้ ถามว่าทำไมผมมานั่งรีวิวตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งผมแม่งจะต้องมานั่งรีวิวตัวจอย <laughs> Nintendo Switch นะครับ แต่พอได้ซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าจอยตัวนี้อ่ะขอกลับมาที่ตัวราคา <laughs> จอยนะครับตัวนี้ราคามันอยู่ที่ 500 กว่าบาทนะครับ ผมกดโค้ดไปเหลือประมาณสัก 300 กว่าบาท 300 นิดๆนะครับ ไม่แพงอ่ะ คือมันเหลืออยู่ 300 นิดๆเองอ่ะ 320 300 ไม่เกิน 350 นะครับ แต่พอได้ลองเอามาใช้แล้ว เฮ้ย แม่งเกินคาดว่ะ มันเกินคาดจริงๆ คือข้อดีแม่งเยอะมาก เยอะจนแบบผมไม่รู้จะพูดยังไงกับการรีวิวจอยราคานี้อ่ะ <laughs> คือราคา 350 บาท มึงทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ เออ นะครับ ไอ้จอยตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าอนาล็อกเนี่ยเป็นแบบ Hall Effect นะครับ แบบที่ชาวบ้านเขาชอบใช้กันในตอนนี้กำลังฮิตนะครับ ในราคา 300 คุณจะหาจอย Hall Effect แบบ ดีคุณภาพดีๆได้จากไหนวะ แล้วตัวอนาล็อกนะครับผมบอกว่าคืออนาล็อกมันไม่ใช่อนาล็อกไก่กาเหมือนตัว controller ราคาแบบ 300 เลยอะคือถ้าใครใช้จอยถูกๆมาเคยแบบใช้จอยเกรดต่ำๆมานะครับ คุณจะรู้ว่าแบบ feeling การบิดการอะไรของอนาล็อกเนี่ยหรือว่าเนื้อพลาสติกอ่ะมันไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีปัญหานั้นนะครับ ก็คือเป็นอนาล็อกที่ผมจับแล้ว feeling ดีเลย ดีระดับหนึ่งเลยอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดีเวอร์ด้วยราคาของมันแค่ 300 นะครับ แต่ว่าเออมันดีอ่ะมันดี ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ แต่ว่า 350 บาทเนี่ยคุณไปหาจอยที่คุณภาพเนี้ยได้จากไหนวะ คือแม่งหายากมากนะครับ หายากมากจริงๆ แล้วผมแม่งกลายเป็นว่าตัวเนี้ยเป็นจอยราคา 300 ที่ผมใช้แทนตัวXbox ของผมไปเลยอ่ะคือจอย Xbox ผมไม่ได้ใช้เลยตอนนี้ผมเอาจอย Xbox ผมไปให้ ญาติผมไปให้คนรู้จักไปเลยนะครับ แล้วก็หันมาใช้ตัวนี้แทน <laughs> เป็นซะอย่างนั้นไปเออแต่ต้องยอมรับนะ เพราะว่าจอย Xbox เองมันก็ไม่ใช่ Hall Effect นะครับ แล้วก็เป็นจอยที่ตัวรุ่นที่ผมมีเนี่ยมันก็ไม่ใช่จอยที่ออกมาใหม่นะครับ มันเป็นจอยที่ออกมานานแล้ว แต่ว่านั่นแหละพอได้ตัวนี้มาก็เลยรู้สึกพอเปลี่ยนมาเป็นจอยที่มันเป็น layout ของ Nintendo Switch เนี่ยผมรู้สึกว่าจอยที่เป็นหน้าตาอย่างเงี้ยรูปทรงอย่างเงี้ยดีไซน์อย่างเงี้ยของ Nintendo Switch มันจับเข้ามือผมมากกว่าจอยที่เป็นจอย Xbox นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทั้งๆที่มันก็ใกล้เคียงกันเนาะแต่ว่าผมรู้สึกว่า grip ผมอะ grip เวลาผมจับตัวจอยตัวเนี้ยมันรู้สึกโอเคกว่านะครับ feeling มันดีกว่าเนี่ย ปุ่มเองก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้น feeling ดีเหมือนตัว Nintendo เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้ถึง feeling ดีเหมือนพวกตัวจอยแพงๆหรอก แต่ว่า membrane นะครับปุ่ม membrane อย่างเงี้ยมันก็ประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็ตัวไอเนี่ยเวลามันกดอ่ะมันไม่หลอนดีนะครับ เอองงมาก ตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันก็คือ มีปุ่ม macro มาให้ด้วยนะครับ ด้านหลัง macro มาให้ 2 ปุ่ม มีปุ่มปรับไฟนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะคือมี turbo mode มาให้นะครับ ก็คือคุณสามารถแทนกดค้างแทนที่จะเป็นการกดอย่างเงี้ย แทนที่คุณจะกดอย่างเงี้ย คุณสามารถกดค้างได้นะครับ โดยการตั้งปุ่ม turbo mode ได้นะครับ ตั้ง macro ได้อะไรได้ เยอะแยะไปหมดนะครับ เป็นจอยที่โคตรโหดนะครับ แต่ทีนี้ถามว่าการเชื่อมต่อผมมีจุดตำหนิให้ตัวนี้นิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ตัว 8 บิตโด ที่เป็นตัว ผมจำไม่ได้แล้ว8 BitDo แบบเดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูแล้วกันนะครับ คือไอ้ตัวนั้นอ่ะ ข้อดีของมันเลยก็คือเวลาที่คุณไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อมต่อกับอะไรเนี่ยนะครับ มันจะมีแปะไว้ด้านหลัง8 BitDo ที่ผมเคยใช้นะครับ ด้านหลังมันจะมีแปะไว้ให้ว่า ถ้าคุณจะ connect กับ Nintendo Switch เนี่ยให้กดปุ่มนี้กับปุ่มนี้นะครับ กด Start บวก Y กด Start บวก X เป็น X input กด Start บวกอะไรเป็น D input เป็น Direct input นะครับ กดเป็น Nintendo Switch Pro กดเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีวิธี มันจะมีบอกอยู่ด้านหลังเลยว่าต้องกดปุ่มไหนคู่ปุ่มไหนนะครับ แต่ว่าข้อเสียของไอ้จอยตัวนี้ก็คือมันไม่มีอันนั้นมาให้นะครับ ก็คือถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณจะต่อกับ Nintendo Switch หรือว่าจะต่อกับเครื่องอะไรเนี่ย คุณจำเป็นต้องมาเปิดคู่มือดูนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าหลายคนไม่ค่อยเปิดคู่มือนะครับ แล้วก็ใช้ไม่เป็น ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ตอนแรกที่ผมได้มาผมก็หาวิธีต่อกับ Switch อยู่นานเลย ผมก็เอ๊ะทำไมมันต่อไม่ได้วะ อ๋อ สรุปมาเปิดคู่มือดูนะครับ นี่มันจะมีวิธีบอกอยู่นะว่ากดอะไรบวกอะไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกตรงนี้ให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับที่เราใช้กันบ่อยๆนะฮะ คือถ้าหากว่าคุณเป็นบลูทูธนะครับ มันเป็นบลูทูธเนาะ ถ้าต่อสายปกติเสียบสายยังไงมันก็ขึ้นอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะต่อกับเครื่องไหนต่อกับอะไรนะครับ แค่เสียบสายมันก็ใช้ได้เนาะ ขั้นแรกนะครับถ้าคุณจะต่อกับสวิตช์นะครับตัวนี้วิธีการ pair กับสวิตช์นะครับให้คุณกดปุ่มนี้นะครับด้านบนมันจะมีปุ่ม pair อยู่ กดปุ่ม pair ไว้ประมาณสัก 3 วินาทีนะครับมันก็จะเด้งเข้าต่อกับเครื่อง Nintendo Switch ได้เลยนะครับกดปุ่ม pair ไว้3ที3วินะครับ3วิผมลืมบอกนะตัวนี้มันมีไฟเป็น ring เขาเรียกว่าอะไร LED ring รอบอนาล็อกด้วยนะครับในราคา 300 คือแบบแม่งมึงบ้าปะวะ <laughs> มึงบ้ามากอ่ะอันนี้แบตหมดนะครับผมไม่ได้ชาร์จไว้ ใช้จนแบตหมดอ่ะคุณคิดเอาใช้แบบต่อสวิตช์เสร็จไปต่อจอย <laughs> ไปต่อเครื่องคอมพิวเตอร์ต่อนะครับแล้วก็ไปต่อคือแบบใช้โคตรคุ้มนะครับตัวนี้ผมบอกเลยผมใช้แบตหมดไปหลายรอบมากอะปกติผมเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้จอยแบตหมดนะแต่ว่าตัวนี้คือมันใช้แล้วมันสนุกมากเลยเพราะว่าปกติผมจะมีจอย Nintendo Switch อันนึงแล้วก็จอย Xbox อันนึงนะครับเวลาใช้เสร็จก็จอย Xbox ก็ต่อทิ้งไว้นะครับต่อชาร์จนะครับแล้วก็ไปเล่น Switch พอเล่น Switch เสร็จก็จะเอาจอย Switch ไปชาร์จแล้วก็เอาจอย Xbox มาเล่นนะครับเล่นกับคอมคือชีวิตผมก็จะวน loop อย่างนี้แต่พอผมมีใช้จอยตัวนี้ขึ้นมาแม่งเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยไม่ ใช้จอยแบตหมดอะก็คือต่อสวิตช์เสร็จแล้วก็ไปต่อคอมเล่นต่อนะครับบางทีก็ต้องเสียบสายก็มีอันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อที่เรียกว่าข้อสังเกตได้ไหมคือถ้าคุณเป็นคนใช้จอยหนักหน่วงแล้วก็เป็นคนเป็นบุคลากรนะครับผมที่เป็นชาว gamer ที่ขี้เกียจชาร์จจอยเหมือนผมผมเป็นคนที่ขี้เกียจชาร์จ device มากๆเลยนะครับเพราะว่า device แบบบลูทูธผมเยอะมากเลยเมาส์เองก็เนี่ยเมาส์เองก็บลูทูธตอนนี้แม่งเดี๋ยวผมให้ดูนี่เมาส์เองผมก็ต่อสายบางทีก็ลืมต่อสายทิ้งไว้นะครับอันนี้ผมใช้เป็นผมจำไม่ได้ละ Pulsar X Lite V2 ป่ะใช่อันนี้เป็น Pulsar X Lite V2 นะครับแล้วก็ด้านล่างไอตัว feet ผมใช้เป็น Super Glide นะครับนี่อันนี้คือเมาส์ที่ผมใช้เนาะคือเมาส์ตัวนี้แม่งก็เล่นเล่นอยู่โยนเกมเฉยคือก็มีนะครับเล่นเล่นอยู่แล้วโยนเกมเพื่อนด่าก็มีนะครับคือแบบกำลังสนุกเลยแล้วอยู่ๆแม่งแบตหมดอ้าวชิบหาย <laughs> มีนะครับมีหลายรอบเลยนะครับพอผมเป็นมนุษย์ประเภทที่ถ้าแบตไม่หมดนี่ผมไม่ชาร์จอ่ะนอกเรื่องมาเยอะกลับมาที่การต่อนะครับ <laughs> การเชื่อมต่อกับ PC เนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ประมาณ 2 โหมดหลักๆด้วยกันนะครับคือต่อสายก็คือ plug and play นะครับแน่นอนแหละผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับแต่นะครับต่อสายนะครับถ้าคุณจะให้มันเป็น X input นะก็คือเป็นจอย Xbox เนี่ยคุณเสียบสายแล้วก็ต่อได้เลยนะครับเป็น direct insertion นะครับเนาะ แต่ว่าถ้าคุณอยากให้มันเป็น D input นะครับ direct input ไม่ใช่ X input นะให้มันเป็น direct input นะครับของจอยตัวนี้นะครับให้คุณกดปุ่ม บวกนะครับปุ่มนี้นะครับกดปุ่มบวกนะครับปุ่มกดค้างนะ long press นี่เขาเขียนว่า long press นะครับนี่ผมให้ดูโฟกัสหน่อยนี่เขาเขียนว่า long press นะครับ in Y X input นะครับก็คือถ้าหากว่าคุณเสียบไปแล้วเป็น X input แล้วนะครับแล้วคุณอยากเปลี่ยนเป็น direct input ให้คุณกดตัวนี้ค้างนะครับมันจะกลายเป็น direct input นะอันนี้ก็คือเป็นจอยเป็น gamepad มันจะมองเห็นตัว PC มันจะมองเห็นตัวนี้เป็น gamepad นะครับถัดมานะครับการต่อบลูทูธนะครับการต่อบลูทูธกับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ PC นะครับก็คือถ้าคุณอยากให้มันเป็น X input นะครับคุณกดปุ่ม Y กับปุ่ม pairing นะครับก็คือปุ่มด้านบนนี้กับปุ่ม Y นะครับคุณกดพร้อมกันนะครับแล้วคอมพิวเตอร์ของคุณอ่ะมันจะ search ตัวนี้กลายเป็นX input นะครับแต่ถ้าคุณอยากให้มันกลายเป็น direct input นะครับให้คุณกดปุ่มนี้กับปุ่ม X นะครับมันก็จะกลายเป็น direct input นะครับซึ่งผมแอบตังหงิดใจตรงนี้นิดนึงนะผมอยากให้ X input มันกลายเป็นปุ่ม pair กับปุ่ม X นะเพราะว่าเวลาที่จำง่ายๆนะถ้าหากว่าคุณอยากต่อ X input อย่างเงี้ยคุณก็กด pair ปุ่ม X ก็มันก็จะเป็น X input ไงมันสื่อโดยตัวอักษรย่อนะแต่พอเป็น X input เป็นตัว Y แล้ว direct input เป็นตัว X มันก็เลยรู้สึกแปลกๆแล้วมั้งนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้ LED มันจะบอกสถานะด้วยนะผมลืมบอก LED นะครับถ้าหากว่าเป็น Nintendo Switch เนี่ยเวลาที่คุณกดค้างด้านบนเสร็จแล้วแล้วมันต่อนะครับไอตัว LED ที่บอกมันก็จะบอกสถานะของตัวตำแหน่งของจอยนะครับว่าเป็นจอย 1 2 3 4 นะครับเป็น Automatic Channel เนาะแต่ถ้าหากว่าคุณต่อในโหมดสายนะครับต่อในโหมดสายหรือว่าต่อบลูทูธถ้าเป็น X input นะมันจะขึ้นไฟ LED 1 กับ 4 ถ้ามัน connect ได้แล้วนะครับมันจะขึ้นตำแหน่ง 1 กับ 4 นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณต่อเป็น direct input นะครับมันจะขึ้น 2 กับ 3 ก็คือ 2 อันตรงกลางนะครับแต่ถ้าคุณเป็น X input ก็จะขึ้นไฟ LED 2 อันด้าน หัวกระท้ายนะประมาณนี้นะครับถัดมา iOS นะครับก็ใช้โหมด X input เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็น Android ก็เป็น ใช้ Direct Input นะครับ แล้วแต่นะครับ ก็จำไว้งี้ ถ้าคุณต่อจอยเข้ากับตัวอุปกรณ์ที่เป็นของ Apple นะครับiPhone iPad หรือว่าอะไรเงี้ยให้คุณใช้โหมดต่อที่เป็น X Input นะครับ ก็คือจอยโหมดจอย Xbox นะครับ แต่ว่าถ้าคุณจะต่อกับ Android เนี่ยเขาจะแนะนำให้ใช้เป็นโหมดของ Gamepad ก็คือกดปุ่ม pair กับปุ่ม X เนี่ยนะครับ ก็เป็น Direct Input นะครับ D Input ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกัน Turbo Rapid Function นะครับ มันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็คือปุ่มการกด Turbo นะครับ Turbo Function นะครับ วิธีการกดเนี่ยถ้าเดี๋ยวผมขออนุญาต <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะไอโหมดเนี่ย คือมันทำได้ก็คือการกดปุ่มเทอร์โบค้าง3วิ วิธีการกดปุ่มเทอร์โบนะ สมมุติคุณอยากให้ปุ่มผมจำลองนะ ถ้าคุณอยากให้ปุ่ม A เนี่ยแทนที่จะต้องมานั่งกดกดเทอร์โบอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ให้คุณกดแค่ค้างแล้วมันจะเป็นการกดย้ำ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 เนี่ยนะครับ ก็คือให้คุณกดตัวปุ่ม ตัว T นะครับ มันจะมีปุ่มตัวนี้ตัว T อยู่ มันคือปุ่มเทอร์โบเนาะ กดตัว T นะครับ แล้วหลังจากนั้นคุณกดปุ่ม A ค้าง 3 วินะครับ จอยมันจะสั่น 1 ครั้งนะ มันเป็นการเปิดโหมดเทอร์โบนะครับ ก็คือถ้าคุณกดปุ๊บเนี่ยกดปุ่มค้างอ่ะมันจะกลายเป็นการกดย้ำย้ำย้ำนะครับ แล้วก็มันจะมีอย่างหนึ่งก็คือ Automatic Turbo ถ้าคุณทำ step เดิมค้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าคุณกดปุ่มเทอร์โบกดปุ่ม A ค้างอีก 3 วินะครับ จอยจะสั่น แล้วหลังจากนั้นอ่ะมันจะเป็นการกดเพื่อเปิดแล้วก็ปิด Automatic Turbo สมมุติมันกลายเป็นว่าคุณไม่ต้องมากดย้ำนี้ละถ้าคุณกด A กดครั้งหนึ่งปึ๊กอย่างเงี้ยนะคุณกดปุ่ม 1 ทีปุ๊บจอยมันจะจำลองการกดให้ ย้ำย้ำเลยนะครับ จนกว่าคุณจะกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นการปิดจอยมันก็จะหยุดกดเทอร์โบให้นะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่มันมีให้คือฟังก์ชันมันเยอะเยอะชิบหาย <laughs> เยอะเกินราคา 300อ่ะคือผมถึงได้บอกว่าแบบมันเวอร์มากนะครับ แล้วก็ถ้าคุณกดการเคลียร์ปุ่มเทอร์โบนะครับก็คุณกดปุ่ม P เนี่ยค้าง 3 วิมันก็จะเป็นการเคลียร์ปุ่มเทอร์โบทั้งหมดที่คุณเคย setting ไว้นะครับถัดมาเป็นการตั้ง macro นะครับ macro เนี่ยจะมีปุ่มทั้งหมดอยู่ 2 ปุ่มอย่างนี้ วิธีการตั้ง macro นะครับให้คุณกดปุ่ม macro ค้าง 3 วินะครับแล้วไอ้ตัวแหวนเนี่ยแหวนตัวเนี้ยที่มันมีไฟเนี่ยนะครับไฟมันจะค่อยแฟลชช้าลงนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมไม่ได้ชาร์จแบตมาเดี๋ยวนะแบตหมดไม่ได้เปิดให้ดูไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณกดเดี๋ยวนะผมมีสายชาร์จอยู่ไหมต่อสายให้ดูเลย นี่ วิธีการกดปุ่ม ตั้ง macro นะครับให้คุณกดค้างตัวนี้นะครับทั้งหมด 3 วินะ1 2 3อันนี้มันต้องต่อก่อนครับอันนี้มันยังหาจุดหาตัว pair ไม่เจอนะเนี่ยเวลาที่คุณตั้ง macro นะครับให้คุณกดปุ่ม macro ค้าง 3 วินะครับแล้วไฟตัวนี้มันจะกระพริบช้านะครับมันจะกลายเป็นโหมดกระพริบค่อยๆกระพริบช้าๆนะครับเป็นโหมด breathing ช้าๆหลังจากนั้นให้คุณมากดปุ่มที่คุณต้องการจะ macro มันนะครับสมมติผมอยากให้ปุ่ม A เนี่ยผมจะ macro ปุ่ม A ลงไปในปุ่ม macro ด้านหลังนี้นะครับผมก็มากดที่ปุ่ม A ก่อนครั้งหนึ่งพอกดปุ่ม A แล้วนะครับหลังจากนั้นผมจะมากดปุ่ม MR ด้านหลังนะครับ พอกดปุ่มเสร็จปุ๊บแล้วไฟมันจะจากกระพริบช้านะครับมันจะกลายเป็นกระพริบเร็วตัวนี้นะไฟตัวนี้กระพริบช้ามันจะกลายเป็นกระพริบเร็วหลังจากนั้นให้คุณมากดปุ่ม macro ด้านหลังที่คุณอยากจะ mapping มันลงไปแค่นี้เองนะครับวิธีก็คือวิธีการตั้ง macro เนาะผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะไอ การ map ปุ่ม Turbo Rapid Fire เนี่ยไอ้ก่อนหน้านี้ที่ผมสอนไปคือการกดรัวๆเนี่ยโหมดเทอร์โบเนี่ยนะครับถ้าหากว่าคุณจอยเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการสามารถปิดระบบสั่นได้นะถ้าหากว่าคุณปิดระบบสั่นไว้ไอ้การ map Rapid Fire จอยมันจะไม่สั่นนะผมแนะนำให้เปิดระบบสั่นไว้นะครับไม่งั้นคุณจะไม่รู้ว่าไอ้เวลาที่คุณกดปุ่ม Rapid Fire ไปแล้วอ่ะมันจะทำงานหรือไม่ทำงานหรือว่ามัน map ค่าไปถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นไอ้โหมดสั่นของจอยตัวเนี้ยถ้าคุณคิดจะ map ปุ่มอะไรก็ตามนะครับคุณอย่าไปปิดโหมดสั่นมันนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับเวลาที่คุณปิดโหมดสั่นไปแล้วนะครับพอคุณกดปุ่มเทอร์โบ3วินะครับ controller มันจะไม่สั่นแล้วคุณก็จะไม่รู้ว่ามันถึงเวลาที่คุณจะกด map ปุ่มไปได้หรือยังนะครับอันนี้เป็นหนึ่งในข้อสังเกตเนาะเพราะฉะนั้นไอการปิดสั่นของจอยนี้ก็ถ้าจะ map ปุ่มหรือว่าจะตั้งค่าจอยผมแนะนำให้เปิดไว้ก่อนแล้วถ้าหากว่าคุณไปเล่นแล้วคุณไม่อยากให้จอยมันสั่นคุณค่อยไปปิดอีกทีหนึ่งนะครับตอนเล่นแล้วตอนที่คุณ map ปุ่มอะไรไปเสร็จแล้วนะครับตั้งค่าจอยเสร็จแล้วเนาะส่วนวิธีการยกเลิกการเคลียร์ปุ่ม ไอตัวที่เรา map macro ไว้นะครับวิธีก็ง่ายๆเลยให้คุณกดปุ่ม M ค้างประมาณ2วินะครับพอกดปุ่ม M ค้างประมาณ2วิแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไอไฟตัวเนี้ยไอไฟที่โชว์อยู่เมื่อกี้เนี่ยนะครับมันจะค่อยๆกระพริบช้านะครับมันจะกระพริบช้าหลังจากนั้นให้คุณกดมากดอีกทีหนึ่งสมมุติผม map ไว้เป็นตัวปุ่ม MR เนาะก็คืออันนี้เนี่ยปุ่มข้างนี้ก็พอไฟกระพริบช้าผมกดปุ๊บไอ้ค่าตัวเนี้ยมันจะถูกเคลียร์นะครับมันก็จะกลายเป็นปุ่มที่กดแล้วไม่ติดนะครับเป็นการเคลียร์ปุ่ม macro นะครับประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีการ adjust light ด้วยนะ <laughs> คือไอ้ไฟตรงเนี้ยมันเป็นไฟแบบถ้าถามมันเป็นไฟ RGB ไหมมันไม่ใช่ไฟ RGB นะไฟมันเหมือนมาไม่ครบทุกสีนะผมก็อธิบายไม่ถูกมันเป็นกึ่งๆ RGB แล้วกันนะก็นะครับวิธีการเปลี่ยนเนี่ยก็คือให้กดปุ่มมันจะมีปุ่มไฟอยู่ key light นะครับด้านหลังนี่ไม่รู้เห็นไหมนะฮะคือด้านหลัง2ปุ่มเนี้ย กล้องมันเห็นไหมเนี่ยมันจะมีปุ่มเอาอย่างนี้แล้วกันปุ่มเนี้ยมันจะเป็นปุ่มไฟปุ่มข้าง MR เนี่ยมันจะเป็นปุ่มไฟนะครับแล้วก็ปุ่มข้าง ML เนี่ยมันจะเป็นปุ่มสั่นนะครับวิธีการตั้งค่าไฟนะครับให้คุณกด MR บวก R3 นะครับไม่ใช่ MR ให้คุณกดปุ่มไฟค้างแล้วก็กดปุ่ม R3 นะผมพยายามถอดสายกันเกะกะ สมมุติคุณจะเปลี่ยนโหมดไฟเนี่ยนะครับให้คุณกดนี่นะอันนี้ MR เนาะนี่กดไฟค้างก่อนแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับเนี่ยทำแบบนี้นะครับกดปุ่มกดอนาล็อกลงไปเนี่ยนะครับก็คือ R3 เนี่ยนะมันจะเป็นการเปลี่ยนโหมดไฟนะครับโหมดไฟมันจะเริ่มจาก Standby นะครับ Breathing แล้วก็ Running Horse แล้วก็เป็น Rainbow นะครับก็ไม่รู้ทำไมเขาตั้งชื่ออย่างนี้เหมือนกันก็ลองเล่นๆดูนะครับส่วนใน โหมด Steady เนี่ยนะครับก็คือเป็นไฟโชว์สีเดียวเนี่ยครับมันสามารถเลือกสีของไฟได้นะครับโดยการที่กดไฟสมมติคุณเปิดเป็นโหมด Steady แล้วใช่ไหมโหมดไฟสีเดียวที่มันไม่กระพริบแล้วคุณก็มากดแทนที่จะกด Analog ตัวนี้เป็นการเปลี่ยนโหมดให้มากดตัวนี้นะครับเนี่ย L นะครับกด Analog L T แทนนะครับมันจะเป็นการเปลี่ยนโหมดไม่ใช่เปลี่ยนโหมดมันจะเป็นการเปลี่ยนสีไฟวนไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมไม่ต่อ controller กับอันนี้มันจะยอมให้ผมไอ้นี่ไหมนะครับผมลองดูนะอันนี้มันลองเป็น rainbow ดูได้เว้ยเนี่ยเห็นไหมพอคุณกดอันนี้เป็นโหมด steady นะครับเสร็จแล้วอันนี้เป็นเขาเรียกอะไร breathing เหรอเมื่อกี้ผมอ่านเป็น breathing นะครับแล้วก็เป็น running horse มันต่างกับ rainbow ยังไงวะ <laughs> ผมก็แยกไม่ออกนะครับอ่ะแล้วก็กลับมาเป็น steady มั้งใช่ไหมอ่ะประมาณนี้นะครับคือถ้าคุณอยู่ในโหมด steady แล้วคุณกดปุ่มอย่างที่ผมบอกนะครับกดปุ่มไฟค้างแล้วก็คุณกดนี่นะครับเห็นไหมมันจะเป็นเปลี่ยนการเปลี่ยนสี นี่เปลี่ยนสีได้อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คือกด1ครั้งหลักๆก็คือกด1ครั้งนะครับกดปุ๊บกลายเป็น breathing กดอีกทีนึงเป็น rainbow กดอีกครั้งหนึ่งเป็น steady steady เปลี่ยนสีได้โดยการกดปุ่มฝั่งนี้ทุกๆการ map ทุกๆครั้งที่ผมกดอยู่ผมกดปุ่มนี้ค้างไปด้วยนะด้านหลังกดปุ่มไฟค้างไปด้วยนะก็คือการเล่นไฟนั่นแหละนะครับ ส่วนการปรับตั้งค่าการสั่นจอยนะครับ คือการตั้งค่าการสั่นจอยเนี่ยมันจำเป็นต้องมีการ setting จอยที่มันต้อง pair แล้วนะครับมันต้อง pair กับเครื่องก่อนนะครับส่วนการปิดการสั่นจอยนะครับวิธีปิดสั่นจอยเนี่ยให้กดปุ่มเนี่ยนะมันจะมีปุ่มสั่นอยู่จอยสั่นอยู่ค้างไว้10วินะแล้วมันก็จะเป็นการปิดสั่นนะครับแล้วก็เรากดค้างอีก10วิก็เป็นการเปิดแค่นั้นนะครับง่ายๆอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับจอยราคา350 บาทซึ่งผมแม่งมองว่าไม่ผมหาราคานี้จากจอยหาราคานี้แล้วเป็น Hall Effect ด้วยแต่ข้อเสียก็คือไอตัว trigger ไม่ได้เป็น Hall Effect นะครับเป็น trigger แบบธรรมดาเนาะแต่ว่าสายเกมที่ผมเล่นมันไม่จำเป็นผมไม่ใช่คนเล่นเกม FPS บนจอยอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นผมเลยไม่ซีเรียสเนาะเพราะว่ามันไม่ถนัดนะครับผมเป็นคนที่เล่น FPS บนจอย controller ไม่ได้นะครับเล่นไม่ถนัดก็จะเป็นเล่นเกมปกติซะส่วนมากนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นพอไม่ได้เล่น FPS เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าไอ้ analog ไอ้ไม่ใช่ analog เขาเรียกปุ่ม L2 R2 เนี่ยนะเนี่ยไอ้ Z L Z R เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็น Hall Effect ก็ได้นะครับผมก็เลยผม happy กับจอยตัวนี้แล้วมั้งนะด้วยราคาด้วยนะครับก็หลายๆอย่างรวมกันนะครับก็รีวิวไว้อาจจะมั่วซั่ว <laughs> category นิดนึงนะครับพูดเรื่องนี้ไปคุยเรื่องนู้นบางทีลืมสคริปต์ลืมอะไรบ้างก็ <laughs> บางทีก็ลืมสคริปต์ลืมอะไรไปนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Joy Controller ที่ไม่เคยคิดว่าจะต้องมานั่งรีวิว Joy Controller แต่ว่าอยากบอกต่อแล้วกันนะมันไม่ใช่การรีวิวหรอกมันเขาก็ไม่ได้จ้างไม่ได้อะไรไม่ได้แต่รู้สึกว่าใช้แล้วมันโอเคอ่ะ แล้วราคามันก็ราคามันสมเหตุสมผลนะผมใช้คำนี้แล้วกันคือบางทีมันไม่จำเป็นต้องไปถึงขั้นแบบจอยคือผมเคยมีความคิดว่าจะซื้อแบบพวกอะไรนะ Flyriigi Apex 4 หรือว่าจอยแบบตัวเทพๆเลยอ่ะของ Razer เองก็มีนะครับอย่างตัว playstation เองตัวท็อปเองก็มีแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันอยู่ที่ว่าความสนุกของเกมมันไม่ได้อยู่ที่จอยเป็นหลักอ่ะมันอยู่ที่ตัวเกมอ่ะเนาะ <laughs> ผมรู้สึกเวลาที่ผมเล่นเกมอย่างผมเล่น pokemon เอยผมเล่น Mario Odyssey ผมเล่นอะไรอ่ะคือ God of War อย่างเงี้ยGod of War Ragnarok เอยหรือว่าอะไรเอยคือเกมที่ผมเล่นส่วนมากมันไม่จำเป็นต้องใช้ฟังก์ชันที่มันเยอะแยะคือมันใช้แค่ฟังก์ชันของพื้นฐานของจอยคือก็แค่กดปุ่มได้เดินได้หักซ้ายหักขวาอนาล็อกไม่หลอนพอแล้วอ่ะคือมันแค่นั้นก็พอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ประหยัดเงินไปได้เยอะเนาะพอเวลาที่เรากลับมาตั้งสติได้ <laughs> กับอะไรที่มันแบบกำลังจะฟุ่มเฟือยนะ คือตอนเนี้ยตอนก่อนที่ผมจะซื้อตัวนี้เนาะผมก็จะมีในตะกร้าของ Shopee ผมอะแม่งมีอยู่ 2 ตัวเลยก็คือมี 1 ตัวนี้มี Flydigi Apex แล้วก็มี Flydigi ตัวถูกอะผมจำไม่ได้แล้วอยู่อีกตัวหนึ่งมั้งสุดท้ายก็อ่ะตัวนี้300กว่าบาทลองดูไม่เสียหายกลับกลายเป็นว่าพอซื้อมาแล้วผม happy กับมันเฉยเลยนะ งงเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นผมแค่อยากมาเล่าประสบการณ์แล้วกันอย่างที่บอกนะครับว่าคลิปนี้แม่งไม่ใช่การมันไม่ใช่การรีวิวหรือว่าอะไรแค่อยากมาบอกถึงประสบการณ์แล้วก็อยากแชร์ให้คุณลองหันมามองจอยพวกนี้ดูอย่าไปคิดว่ามันแบบเฮ้ยจอยราคาถูกมันจะไม่ดีนะ <laughs> มันดีแล้วผมก็รู้สึกชอบมากกว่าจอย Xbox ไปแล้วนะครับตอนนี้ไม่น่าเชื่อเหมือนกันเนาะรู้สึกว่าเล่นแล้วโยนได้บางทีแบบเล่นอยู่แล้วก็โยนจอยไปแบบอันนี้มันก็ไม่เสียดายอ่ะคือมัน happy อ่ะคือมันไม่ต้องซีเรียสกับราคาของจอยคือผมก็ยังคิดอยู่ว่าไอ้เหี้ยถ้าผมซื้อ Flydigi Apex 4แม่งราคา 3,000 กว่าบาทขึ้นมาแม่งรวมแท่นชาร์จอีกรวมอะไรอีกที่ราคาเกือบ 4,000 เนี่ยผมจะกล้าทำอะไรอย่างนี้ไหมคือเวลาเล่นเกมเงี้ยเราจะกล้ากดมันแรงจริงๆไหมเราจะกล้ากดคือบางทีก็คิดแล้วมันก็ประสาทแดก <laughs> ก็เลย happy กับจอยราคาถูกแล้วมั้งนะสุดท้ายมันก็เท่านี้นะครับหรือว่าใครอีกคนนึงแล้วก็มีคนอีกประเภทหนึ่งนะก็คือถ้าใครอยากที่จะแบบแค่ซื้อจอยไว้คุณมี Nintendo Switch แต่ว่าคุณไม่มีจอย Pro Controller นะครับหรือว่าคุณมี Pro Controller อีกอันเดียวแล้วก็เอาอยากจะเอาไว้แค่เล่นกับเพื่อนเล่นกับน้องเล่นกับหลานเล่นกับลูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เขาไม่ได้เล่นเกมจริงจังกับคุณอยู่ตลอด24ชั่วโมงอ่ะอย่างแบบแฟนคุณมาที่ห้องอย่างเงี้ยหรือว่าคุณอยากเล่นเกมกับแฟนคุณแค่แบบขำๆเล่นชิวๆนะครับ คุณก็ซื้อจอยตัวนี้ทิ้งไว้อันหนึ่งก็ได้นะมันก็อาจจะไม่ใช่จอยตัวหลักแต่ว่าใช้เป็นจอยตัวรองก็ได้เพราะว่าคุณจะไปซื้อ Flydigi Apex 2 ตัวเพื่อที่จะแบบไว้ให้คุณเล่นแล้วก็ไว้ให้เพื่อนคุณเล่นด้วยมันก็เกินไปเงี้ยหรือว่าคุณอยากเล่นแบบ Mario Party อย่างเงี้ย4คนคุณซื้อ Flydigi Apex 4 ตัวคุณก็ตายแน่ๆผมบอกเลยราคาคุณอ้วกแตกอ่ะคือแบบคุณซื้อไม่ไหวหรอกนะครับหรือจะแบบจอย Xbox ไม่ใช่จอย Xbox โทษทีจอยNintendo Switch Pro นะครับคุณก็ซื้อไม่ไหวหรอกคือเนี่ยไอ้เนี่ยมันก็เป็นจอยทางเลือกหนึ่งอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้แย่ด้วยนะครับแล้วในราคาแบบเท่าเนี้ยก็ลองไปตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับเป็นหนึ่งในคลิปที่เรียกว่าทำด้วยใจ <laughs> คือรู้สึกอยากให้คุณลองนะครับอยากให้คุณลองแต่ว่าถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อแต่ว่าถ้าคุณอยากจะมีจอยที่2หรือว่าใครที่ยังไม่เคยมีจอยแล้วอยากจะไปจอยตัวแพงผมแนะนำว่ามาลองตัวนี้ก่อนก็ได้ Hall Effect คุณอาจจะชอบมันก็ได้เนาะแต่ถ้าใครมีความประสงค์ว่าแบบ <laughs> ฉันจะต้องตัวท็อปกูจะต้อง Flydigi Apex กูจะต้องแบบจอยPro Controller ของ Nintendo Switch หรือว่าPro Controller 2 ของ Switch ก็ แล้วแต่นานาจิตตังนะครับ <laughs> อยู่ที่คุณจะตัดสินเงินคุณผมทำได้แค่บอกเล่าเนาะสุดท้ายแล้วการตัดสินใจอยู่ที่ตัวคุณไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ Enjoy your game นะครับ Bye.